สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนโต๊ะทำงานของผม และเดี๋ยวผมก็จะมาติดผนังติดปืนอันนี้นะครับ ไว้ตรงนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเคลียร์ของก่อน ไปไปดูกันครับ นี่เราจะเปลี่ยนโต๊ะนี้นะครับ แล้วก็จะมีกำแพงที่เอาไว้วางปืนอยู่ตรงนี้
อยากให้คนนี้เขาได้ไปอยู่อเมริกาเชียว
ทำไมวะ
Second Amendment แบบสุดๆแบบบ้านแม่งต้องแบบมีครบทุกอย่าง ลูกซองสไน assault rifle มีแม่งให้หมด
ลำบาก เนี่ย นี่สวยไหม ก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับกำแพงปืนของผม อันนี้ไม่ใช่ปืนจริงนะครับ เป็นแค่ปืนบีบีกันนะครับบีบีกันนี่ก็เป็น hobby ของผมที่ผมไปเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวรอสนามเปิดเดี๋ยวเจอแน่ ขอบคุณไอกิจนะครับที่มาช่วย วันนี้เนี่ยก็มีโต๊ะกับมีอันนี้เข้ามา ตอนนี้นะครับห้องของผมก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือมีโต๊ะชั้นวางกล้อง มีต่อเติมอะไรข้างบน ถ้าห้องมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ